ครับจากแยกราชวงศ์นะครับจะพาไปเดินไปถึงวงเวียนโอเดียนนะครับมาดูว่าตอนเช้า เยาวราชฝั่งถนนเยาวราชนั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้างครับตอนวันเสาร์วันที่ 20 มกราคมตอนเวลาประมาณ 7 โมงกว่า 8 โมงเช้าจะเป็นยังไงบ้างครับโอเคนะครับโอเคนะครับ ครับครับครับเริ่มเดินได้เลยนะครับครับขอบคุณครับ ป้ายใช่ไหมนะครับถนนเยาวราชนั่นเองนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับ ครับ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 ไปนะครับเดินไปทางซ้ายมือนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เดินต่อเดินเดินเดิน เดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป เป็นยังไงบ้างครับ เช้าแบบนี้วันเสาร์ตอนประมาณ 8 โมงนะครับ 8 โมงเช้านั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ โอเคใช่ไหมล่ะครับ ร้านทองนะครับป้าช่างทองนั่นเองนะครับโอเคนะครับ เดินต่อเดินต่อ กำลังจะถึงตลาดเก่าแล้วนะครับ โอเคนะครับ ได้ยินเสียงรถชัดเจนใช่ไหมนะครับ รถก็เริ่มพอสมควรนั่นเองนะครับแต่ไม่มากมายนั่นเองนะครับก็มาเรื่อยๆนั่นเองนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับ ตรงนี้นั่นเองนะครับ สะพานพิชัยนั่นเองนะครับก็คือตรงนี้นะครับคือโลตัส เยาวราชนั่นเองนะครับ หรือโลตัสคาเฟ่นั่นเองนะครับโลตัสไชน่าทาวน์นั่นเองนะครับโอเคนะครับ เกาลัดตามทางเลยนะครับโอเคนะครับ
โอ้ง่ายๆเดินตามอยู่ว่าหลวงพี่บ้านแสวง
มาแล้วครับ ถึงแล้วนะครับตลาดเก่า เยาวราชนั่นเองนะครับ ตลาดเก่านั่นเองนะครับตรงศาลเจ้ากวนอูนั่นเองนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับ ครับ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  ต่อเดินต่อเดินต่อ เดินต่อเดินต่อเดินต่อ โอเคนะครับ เจอร้านหัวเส้งหงนะครับหัวเส้งหง หัวเส้งหงสาขาเยาวราชนั่นเองนะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับ หัวเส้งหงนะครับหัวเส้งหง ร้านหัวเส้งหงนั่นเองนะครับ มีขายเกาลัดตามทางตลอดเลยนะครับโอเคนะครับ ร้านขายทองหัวเต็งเฮงนะครับหัวเต็งเฮง โอเคนะครับ ผ่านถนนแปลงน้ำแล้วนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับ ถนนแปลงน้ำแล้วนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับ เดินต่อเดินต่อ เดินต่อเดินต่อเดินต่อ เดินต่อยังไม่ไกลแล้วนะครับโอเคนะครับจะถึงแล้วนะครับ จะถึงวงเวียนโอเดียนแล้วนะครับ ร้านยูลูกชิ้นปลานะครับร้านลูกชิ้นชื่อดังเยาวราชนะครับ นี่เขาเรียกว่าตอกเท็กซัสนะครับหรือซอยเท็กซัสนั่นเองนะครับเพราะว่ามันมีร้านสุกี้เท็กซัสอยู่นั่นเองนะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับ รถก็พอสมควรนั่นเองนะครับแต่ไม่แน่นนะครับโอเคนะครับเพราะว่ารถมันมาเรื่อยๆนะครับ เยาวราชเป็นแหล่งการค้านั่นเองนะครับ ตอนช่วงนี้ก็คือจะเช้าๆอยู่นั่นเองนะครับรถก็ยังไม่แน่นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับ ข้างหน้าเห็นใช่ไหมนะครับที่เป็นเจดีย์นั่นเองนะครับ ก็คือนั่นนะเรามาวัดไตรมิตรนั่นเองนะครับโอเคนะครับนั่นนะใกล้แล้วนะครับโอเคนะครับ ครับเดินขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนั่นเองนะครับ จะแยกแล้วนะครับ จะแยกเฉลิมบุรีนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ แยกเฉลิมบุรีนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับก็คือถ้าเลี้ยวขวาไปนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นวัดสัมพันธวงศ์หรือวัดเกาะนั่นเองนะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับ ครับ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  ตรงมาอีกหน่อยหนึ่งนั่นเองนะครับ ไม่ไกลแล้วนะครับ อีกไม่กี่ร้อยเมตรนั่นเองนะครับ200-300 เมตรนั่นเองนะครับไม่เกินนี้นะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับ เดินเดินเดิน เขาก็เดินเดินเดิน เอาละครับเดินต่อเดินต่อ จะถึงวงเวียนโอเดียนแล้วนะครับ โอเคนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้าย โอเคนะครับโอเคนะครับ แล้วก็ตรงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ถนนมานะครับแล้วก็เดินตรงขึ้นมาทางซ้ายมือนั่นเองนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างครับรถเยอะไหมนะครับก็มาเรื่อยๆนะครับไม่แน่นไม่อะไรนั่นเองนะครับตอนช่วงเช้าวันเสาร์ก็อย่างนี้แล้วนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับ ครับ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  ดีเลยใช่ไหมนะครับ ก็ถ้าจะมาก็มาตอนเช้าๆนั่นนะครับดีเลยนะครับวันเสาร์วันนี้เลยนะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวานั่นเองนะครับถึงเครื่องนี้ก็เลี้ยวขวานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นด้านข้างของวัดไตรมิตรนั่นเองนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับ ครับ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 วัดไตรมิตรนั่นเองนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับ เดินตรงขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็จะถึงแล้วนะครับโอเคนะครับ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  ไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับประมาณ50 ถึง 100 เมตรนั่นเองนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับ เดินเดินเดิน พวกเรามาเดิน เดินเดินเดิน พอจริงๆไม่ถึงเลยนะครับ แค่ 10-20 เมตรนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เอาละครับเร่งฝีเท้าหน่อยนะครับ นี่เองนะครับถึงแล้วนะครับ วงเวียนโอเดียนนั่นเองนะครับ วงเวียนโอเดียนนั่นเองนะครับ ถึงแล้วนะครับวงเวียนโอเดียนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ครับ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  ครับวงเวียนโอเดียนนั่นเองนะครับ ครับ ขอบคุณครับ